ครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาเหรียญสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยานะครับ ปี 2538 นะครับนะ เขาเรียกชื่อรุ่นว่ารุ่นอุดมดี 108 ปีนะครับ หลังยันเกาะเพชรตอกโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่เหรียญเลยนะครับ ว่าสวยงามแบบไหนนะครับนะ ลักษณะของเหรียญที่ดีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่เพื่อนๆหยิบเหรียญมาครับ เราก็จะทำการดูงานศิลปะครับพี่เพื่อนๆดูงานศิลปะง่ายๆนะครับนะนี่ครับเอาปลายไม้แทงไปที่บริเวณรูหูเจาะครับพี่เพื่อนๆแล้วก็เอาไม้พาดกลางระหว่างตาเลยครับ นี่ครับพี่เพื่อนๆจะได้ center ของเหรียญซ้ายขวาเป๊ะๆเลยนะครับเป๊ะๆเลยนะครับ center ด้านหน้าได้นะครับ เราไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับนะ เอาปลายไม้แทงไปที่บริเวณหูเจาะครับ นี่ครับเราจะได้ center ของเหรียญแล้วก็ center ของภาพนะครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะได้ center เป๊ะๆเลยนะครับ โอเคเราได้ center แล้วครับคราวนี้เราดูอะไรครับ ก็ดูตัวตัดตัวตัดนี่ไม่ได้หมายถึงข้างเหรียญนะครับผมจะย้ำเตือนทุกครั้งนะครับว่ามันไม่ใช่ข้างเหรียญนะครับพี่เพื่อนๆดูนี่ครับ เขามีกรอบให้ตัดนะครับนะ ก็ต้องตัดให้ตรงกรอบนะครับนะวิธีดูมันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับ 3-4 วิธีนะครับนะเนี่ยครับก็ต้องตัดให้เรียบร้อยนะครับพี่เพื่อนๆ เขามีกรอบให้ตัดก็ตัดให้อยู่ในกรอบนะครับนะไม่ล้นไม่เกินนะครับล้นเกินอันตรายนะครับนะล้นเกินแหว่งขาดอันตรายนะครับ ของต้องสมบูรณ์แบบครับพูดง่ายๆนะ เราตำหนิก็คือความไม่เรียบร้อยนะครับนะ นี่ครับ ต้องตัดให้เรียบร้อยครับนะ เนี่ยเรียบร้อยสวยงาม ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับนะ เราได้ center แล้วเราได้การตัดแล้วคราวนี้ดูอะไรครับ คราวนี้ดูหูหลังนะครับ หูหลังนะครับต้องเรียบเนียนนะครับพี่ๆเพื่อนเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับ คือมันต้องเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยขุดรอยแกะรอยตะไบอะไรทั้งสิ้นนะครับมันต้องเป็นแผ่นเป็นโลหะ คือ เนี่ย เราดูความเรียบเนียนนะครับพี่เพื่อนเนี่ยรอบหูนะครับแต่เหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่าทำไมนะครับเนี่ยพี่เพื่อนอาจจะเห็นรอยตรงนี้นะครับเนี่ยอาจจะเห็นรอยตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไรนะครับนะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยอันนี้เหรียญนี้เดี๋ยวเราดูรวมก่อนนะครับว่า เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบเนียนนะครับนะการเรียบร้อยเรียบเนียนก็ตรงนี้ด้วยนะครับนะเนี่ยบริเวณเส้นรอบวงทั้งหมดพี่เพื่อนเห็นไหมว่าจะต้องเรียบเนียนนะครับเรียบเนียนขึ้นไปทะลุไปจนจุดสุดหูบนเลยนะครับ เราได้เรียบร้อยนะครับ เราได้อะไรบ้างแล้วครับ center การตัดหูหลังนะครับคราวนี้ดูอะไรครับ ก็ไปดูลักษณะของเหรียญนะครับนะลักษณะของเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงพ่อปานนะครับนะอยู่กลางเหรียญนะครับนะแล้วก็จะเขียนตรงนี้ว่า อะไรเนี่ย อุดมดีอ่ะเดี๋ยวผมมองไม่เห็น ครับอุดมดี108นะครับนะแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะแล้วก็จะเป็นเส้นรอบวงในนี้นะครับนะแล้วก็จะเป็นเหมือน ผมเรียกว่าอะไรเดียเอาเป็นทางรถไฟแล้วกันนะทางรถไฟนะครับเป็นรางรถไฟนะครับนะ แล้วตรงนี้จะมีกระหนก2อันนะครับ โอเคหน้าลักษณะด้านหน้านะครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรนะครับนะแล้วก็จะมี พุทธศักราช 2538 นะครับอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับนะเราได้ลักษณะของเหรียญเรียบร้อยครับคราวนี้ดูอะไรครับพี่เพื่อนๆ ก็ต้องไปดูการแกะการเกาครับนะ ไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับพี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าเหรียญที่ดีนะครับ มันจะต้องเรียบร้อยสวยงามนะครับนะมิติต้องมาเต็มนะครับนะแล้วก็การแกะการเกาครับพี่เพื่อนๆเห็นตาไหมครับเห็นตาหลวงพ่อไหมครับ ผมซูมเข้าไปอีกเนี่ยเม็ดตานะครับวงในนะครับนะแล้วก็เปลือกตานะครับ คิ้วร่องน้ำหมากต่างๆนะครับนะ เนี่ยรอยยับย่นบนหน้าทุกอย่างนะครับนะเกสงเกษานะครับพี่เพื่อนๆเห็นไหม คือเนี่ยคือลักษณะของการแกะการเกาบล็อกนะครับนะ คือมันจะมีมิติเป็นธรรมชาตินะครับเส้นสายต่างๆมันจะคมชัดนะครับนะซึ่งต่างกับเหรียญถอดนะครับเหรียญถอดจะไม่มีมิติพวกนี้ คือ มีภาพเดียวกันแต่ว่าไม่มีมิติอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับนะแล้วก็เราก็ดูเส้นสายลายยันต่างๆนะครับเนี่ยเพื่อนเพื่อนเห็นไหม เนี่ยเราดูเส้นทางรถไฟเนี่ยครับเนี่ยเส้นรางรถไฟที่ผมบอกเห็นไหม คมชัดนะครับนะ คมชัดแล้วติดทุกเส้นนะครับนะต้องสมบูรณ์แบบนะครับต้องสมบูรณ์แบบนะครับนะและกระหนกข้างบนก็ต้องเรียบร้อยสวยงามนะครับนะ ตัวหนังสือเป็นยังไงครับ ตัวหนังสือก็ต้องเป็นแท่งอย่างนี้นะครับพี่เพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหม คมชัดนะครับนะคมชัดลึกนะครับนี่ครับเห็นไหมการตัวหนังสือครับ เดี๋ยวนะผมอย่างนี้ผมไม่ค่อยถนัดนี่ครับเห็นไหม ตัวหนังสือต้องชัดลึกเลยนะครับตั้งเป็นแท่งเลยนะครับสวยงามครับก็คือมันไม่ล้มไม่เบลอครับเนี่ย เส้นด้านในก็จะต้องคมนะครับเห็นไหมเส้นรางรถไฟที่ผมบอกเนี่ยเดี๋ยวผมซูมเลยดีกว่า นี่ครับนี่ครับเส้นรางรถไฟเห็นไหมที่ผมเรียกแทนนะผมเรียกเป็นแทนเป็นทางรถไฟนะครับนะเห็นไหมสวยคมทุกเส้นนะครับจะไม่มีล้มมีเบลอมีขาดเลยนะครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ผิวเรียบตึงขอบตั้ง รอบบริเวณนะครับ ผิวเรียบตึงขอบตั้งนะครับนะเห็นไหม จะต้องเรียบตึงขอบตั้งนะครับนะ สวยงามนะครับทุกเหลี่ยมมุมนะครับนะ สวยงามทุกเหลี่ยมมุมนะครับนะ ก็มีวิธีดูมันมีอยู่เท่านี้นะครับนะก็จะต้องเหมือนเดิมทุกๆเหรียญนะครับเพียงแต่ว่าเหรียญเปลี่ยนไปท่านเองนะครับนะเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนไปแต่วิธีการดูก็เหมือนเดิมนะครับนะก็ดูให้คุ้นชินนะครับพี่เพื่อนๆนะด้านหน้าได้นะครับไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ทุกครั้งนะครับทุกเหรียญนะครับนะเห็นไหมขอบต้องปิ้นตั้งสวยงามนะครับทั่วบริเวณนะครับนะ ขอบต้องปิ้นตั้งสวยงามทั่วบริเวณนะครับนะแล้วก็ ลักษณะยันเป็นยังไงครับยันก็ต้องคมชัดนะครับนะ เดี๋ยวนะกล้องไม่ค่อยกลับอันนี้ครับก็ต้องคมชัดนะครับคมชัดลึกนะครับมีมิติสวยงามนะครับนะตัวของหนังสือต้องเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือก็ต้องเป็นแท่งตรงสวยงามนะครับเห็นไหมมันจะไม่ได้เป็นนอนนอน แบบ ระนาบเดียวนะครับมันจะต้องมีมิตินะครับเห็นไหมเป็นสันตั้งคมเลยครับเห็นไหม และตัวยันก็ต้องเนี่ยครับ ตัวยันก็ต้องสวยงามอย่างนี้เลยครับเห็นไหม จะมีการทับซ้อนของเส้นสายต่างๆนะครับ นี่ คราวนี้ที่ผมได้ค้างไว้เมื่อกี้ว่าทำไมรูหูหลังเนี่ยครับเนี่ย รูหูหลังที่พี่เพื่อนเห็นเนี่ยครับ ที่ผมได้ค้างไว้ในเบื้องต้นนะครับเนี่ยคือที่ลักษณะที่มันเป็นอย่างเงี้ยผมได้วิเคราะห์แล้วนะครับนะว่าเพราะว่าเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่หนามากๆเลยนะครับนะเหรียญหลวงพ่อปานรุ่นนี้นะครับหนามากๆเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเบสิกทั่วไปธรรมดานะครับเอาเหรียญธรรมดาให้ เอาเหรียญเกจิทั่วไปเดี๋ยวผมเอาเหรียญเกจิทั่วไปก่อนนะครับ มาเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูความหนาเลยครับเห็นไหม ต่างกันมากเลยนะครับหนากว่ากันมากเลยนะครับนะ ก็เลย ทำให้การลักษณะการเจาะรูหูหลังเนี่ย มันก็เลยเป็นรอยฉีกขึ้นไปครับพี่เพื่อนนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองกล้องให้ดูครับ นี่ครับ มันเป็นรอยปิ้นฉีกขึ้นมาครับนะคือเหรียญมันหนามากครับพี่เพื่อนเหรียญรุ่นนี้เขาหนามากๆครับนะมันก็เลย ทำให้รอยปิ้นตั้งเนี่ยมันฉีกครับ เนี่ยรอยฉีกด้านหลังครับเห็นไหมคือเราต้องคือการที่ผมดูแบบเนี้ยผมจะวิเคราะห์ไปตามลักษณะของเหรียญนะครับแต่ว่าเราจะต้องตั้งกฎ ไว้อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับกฎ 4-5 ข้อแรกอย่างที่ผมได้ตั้งไว้นะครับว่าหูหลังสำคัญมากๆครับแต่ถ้าหูหลังมันเป็นลักษณะเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าทำไมมันถึงเป็นนะครับนะ ถ้าอย่างนี้ผมดูแล้วผมวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อเหรียญเขาหนาการหนามันก็เลยเจาะแล้วทำให้ตรงเนี้ย ไอ้บริเวณรูหูเจาะเนี่ยครับมันเลยมีการสถานเหมือนเหล็กมันฉีกนะครับพี่เพื่อนนะ อันนี้เราเข้าใจได้ นะครับเพราะทุกอย่างมวลรวมมันโอเคนะครับนะทุกอย่างมวลรวมเหรียญนี้โอเคนะครับ เหรียญนี้โอเคนะครับเป็นลักษณะของเหรียญที่ดีครบถ้วนนะครับเหรียญหนามากๆนะครับเหรียญหนามากๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมประกบให้ดูอีกครั้งนะครับ เห็นไหมหนากว่ากันบานเลยนะครับนะนี่เหรียญเกจิคณาจารย์ทั่วไปนะครับนะอันนี้เกจิคณาจารย์ทั่วไปนะครับเนี่ยบางเห็นไหมเอามาอีกที่ไหนลองอีกเหรียญหนึ่ง นี่ครับเนี่ยเห็นไหม เท่ากับ2เหรียญเลยครับ2เหรียญเท่ากับ1เหรียญเลยเห็นไหม ก็เลยดูเจาะมันก็เลย ไม่เรียบร้อยนะครับนะเนี่ยซึ่งต่างกับ2เหรียญนี้เห็นไหมพอเรียบร้อยบางปุ๊บก็เจาะทีเดียวจบนะครับเนี่ยอันนี้ก็เจาะทีเดียวจบแต่เพียงแต่ว่า เหรียญเขาหนานะครับนะเหรียญท่านหนานะครับเหรียญหลวงพ่อปานรุ่นนี้หนานะครับนะแต่เหรียญนี้ฟันโอเคนะครับผ่านนะครับนะก็คราวนี้นี่ยังมีจุดหนึ่งที่เราลืมดูไปนะครับโค้ดครับ โค้ดก็จะเป็นลักษณะการตอกมือนะผมเคยบอกไปทุกๆเหรียญนะครับนะเนี่ยครับ การตอกมือนะครับ คือเราจะเห็นเนี่ยคมชัดนะครับ เพียงแต่ว่าจะติดแบบเต็มหรือไม่เต็มเนี่ยก็แล้วแต่ว่ามันเป็นงาน handmade นะครับพี่ๆเพื่อนนะ คือโค้ดเนี่ย เอาเป็นว่าต้องคมชัดลึกไว้ก่อนนะครับนะไม่ใช่เบอร์บางๆนะครับ แล้วก็ผิดธรรมชาติในการตอกนะครับนะ คือตอกมันต้องเปี้ยงเดียวครับรู้เรื่องอ่ะลึกๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าถอดมันจะไม่มีมาอย่างเงี้ยครับ มันจะบางเบอร์นะครับนะ ถ้าตอกถ้าใช้คือตอกมือกับ ถอดมันคนละแบบไปแล้วนะครับพี่เพื่อนนะเอาเป็นว่า ดูความเรียบร้อยสวยงามทั้งหมดดีกว่านะครับนะแล้วก็ไอ้ตรงโค้ดนี่ก็สำคัญ เอาเป็นว่าต้องตอกมือนะพี่เพื่อนก็ลองดูว่าครับนะลองหยิบเหรียญมาดูอันไหนมันตอกมืออันไหนมันเป็นถอด เราก็ลองมาเทียบดูนะครับนะคือผมจะอธิบาย เดี๋ยววันหลังก็ต้องเอาแบบที่มีถอดด้วยเนาะเอามาอธิบายนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนะรุ่นอุดมดี108 ปีนะครับ ปีพุทธศักราช 2538 นะครับนะหลวงพ่ออุไรเป็นเจ้าพิธีนะครับนะตอนนั้นหลวงพ่ออุไรเป็นเจ้าวาดวัดนะครับนะเป็นคนจัดสร้างนะครับนะ โอเคนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอพรหลวงพ่อก่อนครับ ก็ขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับนะ ขอให้ พี่ๆเพื่อนนะครับ และตัวผมนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังสมความปรารถนานะครับนะ แล้วก็ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ